ารดับที่3ผู้เขนาพิจารณาลำดัที่2ผู้เข้าพีจนรณาล่ดับที่3ผู้เข้าพจารณาลำดับที่4ผู้ ชูป้ายชูป้ายชูป้ายชูถ้วยด้วยครับชูถ้วยด้วยมือขวามือขวามือด้วยมือขวาชูถ้วยโอเคลดชูลงนี้ขึ้น50 50ชูถ้วยยกมือขวาชูถ้วยครับเออลดนันชูถ้วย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 ขึ้นเออโอเค เป็นการมอดถ้วยรางวัลน,นะคะนักกีฬานักิ่งนะคะในนอายุ15ปี5กิโลเมตรนะคะตอนนี้เป็นการมอดถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ